ครับก็เจอกันอีกครั้งครับวันนี้ เราอยู่กันที่สะพานป่าหลายครับ จะไป เสาปูนจะไป เสาสัญญาเดินเรือกันครับหน้าอ่าวฉลอง เราก็ออกเรือจากสะพาน ป่าหลายครับ ไปกับเรือพี่ๆเขา นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวไปดูกันที่บน หอคอยครับไปหอคอยวันนี้ ด้านหน้าก็คืออ่าวฉลองนะครับ อ่าวฉลองจังหวัดภูเก็ต ฝั่งนี้ก็เขาขาดครับ เป้าหมายของเราก็คือ อันนู้นครับ แต่ว่านี่มีนักเลงปาดหน้าแล้วครับ เราเลยต้องย้ายมาฝั่งนี้ครับสุดยอดครับวันนี้ หมายมหาชนอีกหมายหนึ่งครับมีคนจ้องจะมากันเยอะครับ โอ้โห นี่ถ้าเรามาเร็วกว่านี้หน่อยหนึ่งน่าจะได้ หมายที่ต้องการครับคือเสาแดงครับ และเราก็มาถึง หอคอยกันแล้วครับ หอคอยอ่าวฉลอง เสาสัญญาณไฟเดินเรือครับนี่ไง มาตก วันนี้ใช้เบ็ดโซครับ หรือว่าซาบิกิ ครับ ตกง่ายๆครับ โยนลงไป ลอยถึงพื้น ปิดหน้ารอกแล้วกอกลับครับ โยกครับโยกขึ้นโยกลง มีตัวเดี๋ยวก็โดนครับ นี่ว่าไงว่าแล้วไงครับ มีตัวเดี๋ยวก็โดนครับ นี่ครับเป็นฝูงเลยครับโอ้โหหางเหลืองครับ นี่ไงครับปลาหางเหลือง นี่ครับไซส์สวยๆครับ รู้มันยึดไม่ได้ โอ้โหปลาพวงครับปลาพวงโอ้โห จัดไปครับปลาพวงนี่ครับนี่ครับลูกน้องอ๋อลูกพี่ เดี๋ยวนี้สามครับ
โทรศัพท์ไม่รับแล้วครับ
ใคร โทรศัพท์ไว้ก่อนครับ
ธุระไม่ธุระไม่สนครับ
ไว้ก่อนโทรศัพท์ไว้ก่อนไม่ใช่เวลาโทรครับ หางเหลืองหางเหลือง หรือเซ็กลาครับหางเหลืองหรือเซ็กลา กดครับกดหมู
เอาไม่จ่าย
สาย
ตัวตู้ปี้วันนี้เนาะ
เนาะ
วิ่งอยู่คนเดียวเลยช่วงนี้ กัดไส้เลยอันนี้สัดจริง
ไม่งอเลยวันนี้
กัดไส้เลยอันนี้
ฮะ
สุดจริงเนี่ยอันนี้กัดไส้เลยอะ
วันนี้ไม่งอเลยครับ ไม่งอครับวันนี้ อยู่ที่เนี่ย
อ๋อหลังเกี้ยว
ที่ฝ่ายเป็นยุงดิ
เนี่ยไอ้ลูกปลา หมู ตัวย่อยเพื่อนนะวันนี้นะ
นี่ตกเชี่ยวเหรอวะเต้นี่ ดูได้เชี่ยวนี่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
แต่มงของแท้
โอ้มาได้หลังกับแก้
มาแล้วครับ ลูกมงของแท้ลูกมงของแท้
ได้ไหน
ครึ่งชั่วโมงแรกครับท่านผู้ชมครึ่งชั่วโมงแรก นาเทนจัดไปเลยครับ นาเทนผูกให้ดีครับเดี๋ยวลมจะตีศูนย์
ที่ ไม่มีที่นี่
ถึงมาพวกที่
เดี๋ยวทำงานยกอยู่กับที่ ละเอียดเลยนะ
ตัวลูก ตาบุญไป ตาบุญวะ เป็นตัวนึงนะ สองเป็นตัวสามตัว
ตัวย่อยไปเรา
ผมบอกร้อยว่าช่องนู้นแล้วมึงเนาะ
เจ๊ทำเยี่ยมหมด
น่ะตับเสียเส้น
ไม่ต้องไปทำอยู่แล้ว
น้ำกับลมใช่ไหม ลุงกันนั่นนี่กี่การเนี่ยเนาะอยู่กันนี่นุ๊ก
นี่
ได้บ้าน
ฮัลโหล เดี๋ยว
โอ้ช่วยไปเนาะ
เดี๋ยวตก บ้าน
ไม่รู้กินอ๋อปัด แรก
ดู
ตัวแรกครับที่ตามหา นี่ครับวันก่อนนี้ได้ไม่อั้นวันนี้นี่คือแต้มแรกครับ กระพงเหลืองครับ กระพงเหลือง ตัวนี้เรา
เราให้ดูนี่ ไม่ขาดเลย ไอ้นี่ยังไม่ได้ก็ต้องการ
เอาดูเอาดู
รุดเด้อเฮ้ย
ช่วงเที่ยงเที่ยงปลาเริ่มไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับ เทนก็ไม่ยอมครับ แต่ผมกินข้าวก่อน ปลาไม่กิน เรากินข้าวก่อนครับ ข้าวมันไก่วันนี้ พักกินข้าวครับพักกินข้าว เดี๋ยวก็ว่ากันใหม่ โอ้โห ลูกมงครับ พี่เทนบอกว่าลูกปลามง
จัดก่อน ลูกเล็กเล็กแดง
ลูกมงครับลูกมง ครับลุงจามข้าว
เต็มไหมตัวนี้
เอ้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย พอเรากินข้าวพี่เทนชักเอาชักเอา
เอาแล้วเอาแล้ว
มองไงมองมองมอง กระมองกระมอง เฮ้ย ไอ้แต้มนี้เกี่ยวห้างไม่นับ
นับ
เลยที่เกี่ยวได้เลยที่
นับเกี่ยวฮะ
ไอ้นี่เกี่ยวห้างเกี่ยวห้าง
นับเป้ไม่เกี่ยว
เลยเลยที่
ไม่เกี่ยว
เอ้ยเกี่ยวตรงห้างเลย
นับเป้ เราลุดยางเราเกี่ยวเตียวติดเกี่ยว
สองแต้ม นี่ครับประมง ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง กดครับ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  ตีนก็มา ไปไกลๆตีนครับ นี่ก็เวลาเที่ยงแล้วครับ เที่ยงแล้ว ผู้จัดการเทน ว่าไง ใกล้ถึงเวลาแล้วครับ แต่ก็ยังสู้ครับ รอปลาใหญ่อย่างเดียวครับตอนนี้ปลากับข้าวนี้ได้แล้วครับ ลุยกันต่อครับลุยกันต่อหลังเที่ยง ช่วงเที่ยงเมื่อกี้ปลาไม่ค่อยจะกินเลย คราวหน้าค่อยเอาทำปลากิมครับเที่ยวนี้ปล่อยก่อนไป ชัวร์แล้วเทนเนาะ ฮะชัวร์แล้ววันนี้ว่าหรือคัดไซส์อะไรนี่ ฮะ
วันนี้กัดไซส์แล้ว
วันนี้กัดไซส์ชัวร์แล้ววันก่อนเอาไปแล้ว <laughs> วันก่อนเอามาตัวตะยิดกันไปเรื่อย
เดี๋ยวเราบอลโต้ไปต่ำโต้ยี่ลานเนี่ยนะ
ลูกแถวนี้กัดไซส์เลยนะ ไซส์จะได้ครับ แล้ว สวยงามครับสวยงามสายนี้ทั้งนั้นเลยวันนี้ โอ้โห
บังนับเต็มไหมปะเนี่ย
นาเทน เอาเล่นแล้ว <laughs> แต่ละตัวก็มันเหมือ ไม่ห้างกับข้าง ไม่ข้างกับพุ่ง อีกแล้วครับเอาแล้วครับเอาอีกแล้วครับ โอ้โหอันนี้ไม่นับครับ
เต็มครับไม่นับ
อันนี้ลูกพิง <laughs> ลูกพิงครับลูกพิง
อันนี้ไม่นับ
ลูกพิงอันนี้ถือว่าปลาเจ้าถิ่นปล่อยครับปล่อยให้มันเฝ้าเสาตรงนี้แหละ ไม่เอาครับ ปล่อยไปครับ วันนี้เรา ทำเป็นยิงครับ ไม่เอาปลาเล็กไม่เอาปล่อยหมดครับปล่อยหมดปล่อยหมด ว้าว3 ดอก แปลกๆครับไอ้สปีดโบ๊ทก็ออกไปรับแขกแล้วครับ ใกล้เวลาจะ กลับแล้ว เก็บเพอลูกพี่ เก็บเพอปลาไม่กินแล้วลูกพี่ แค่นี้ก็พอแล้วครับ แค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วพี่เทนเอ้ยเห็นไหมครับ เต็มกล่องเต็มลังแล้วครับ
ไม่ตุ้มนี่ เอาเมื่อคือปลาใหญ่
แล้วนั่นปลาเต็มหมด นั่น นั่น ปลาเต็มเลหมด นั่น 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 ว่ายอยู่นั่น เออ แล้วกัน แล้วไม่ถือละนัดปื้ออะ เด้ นู่นเหาะมารับไอ้นู่น ตก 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 ตกไป เดี๋ยวเครื่องบินมารับ
เดี๋ยวไม่หลบก่อน ไม่หลบก่อน แป๊บนึงก่อนมารับ
วางสายดักปูครับ แถวนี้คงจะปูม้าคงจะเยอะ คงต้องพอเท่านี้ครับ น้าเทนเก็บแล้วครับ
เก็บแต่กันนี่กันเดียว
น้าเทนเก็บเครื่องมือแล้วครับ แล้วไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ เมื่อพร้อม เมื่อน้าเทนว่าง น้าเทนว่างวันไหนก็นัดเจอกันได้ทันทีครับที่เสาปูน ได้เวลากลับแล้วครับ นี่ผลงาน โอ้ เต็มกระติกเลยครับ เต็มลังเลยครับ พอแล้วครับกับทริปวันนี้ ทริปวันหยุดตกปลาเล็ก ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับทุกคน วันนี้ขอกลับบ้านก่อนครับ โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ